ยะโฮทุกคนชุนตาไลฟ์ค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การออกบูธงานคอครั้งแรกของเราที่ maruya 34 นี่คือของที่เราแบกไปตั้งบูธกับน้องที่สนิทกันคนหนึ่งนะคะ หารค่าบูธกันคนละครึ่ง งาน maruya ครั้งนี้จัดที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ เราเลยต้องนั่ง MRT ไป วันนี้คอสเป็นคู่ยูตะริกะจากจูจูสึไคเซ็นค่ะ
หนูมีความรักให้พี่แป้ง
พอไปถึงงานจัดบูธตัวเองเสร็จเรียบร้อยก็แวะเอาคุกกี้ homemade นะคะ ไปให้พี่ๆไอดอลของเรา ที่ต้องเอามาให้ก่อนเพราะคิดว่าพองานเริ่มแล้วว่าเราคงไม่ได้มีโอกาสแวะมาหาพี่เขาหรอกคนเขาน่าจะเยอะมากต่อคิวเยอะมาก แล้วมันก็เยอะจริงๆด้วยนะ พองานเปิดเราก็รีบกลับมาประจำการที่บูธตัวเองค่ะ ที่เห็นก็คือวางกันคนละครึ่งๆแล้วนะ ของเรามีตู้สุ่มด้วยเลยค่อนข้างจะกินพื้นที่ บูธของเราอยู่ข้างๆพี่ว่านด้วยนะ 80% ก็คือช่วยพี่เขาถ่ายเชกิสนุกมากๆเลย เพราะว่าลูกค้าเราไม่ได้เยอะ เพราะเราเองก็ยังเป็นพวก no name อยู่ มีผลงานไม่มาก แต่ก็ยังดีใจที่มีคนมาชื่นชอบผลงานมาจับจ่ายใช้สอยกันไปพอสมควร มีคนมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง ใจฟูมากๆเลย เพื่อนๆส่วนใหญ่ของเราจะไม่ได้เข้ามาเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างของงาน แต่เราจะไม่พูดถึงณจุดๆนี้ <laughs> ก็ถือว่าเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าของเรามากๆเลยนะ ถึงจะไม่ได้เจอเพื่อนๆหลายๆคน ในปัสสาวะกรรมกรกอดด้วย พองานใกล้เลิกเราก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของลงไปกินฮาจิบัง นี่คือแบบบรรยากาศงานตอนงานเลิก เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปตอนงานเริ่มไว้เพราะว่าแบบมัวแต่ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่จากที่เห็นก็คือคนเยอะมาก งานยิ่งใหญ่มากๆ คนแบบทะลักทลายมากๆจริงๆวันนี้ เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆ เหนื่อยอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยเดินไปเดินมา สรุปความรู้สึกในวันนี้นะคะ ก็คือดีใจมากๆที่ได้มาลองออกบูธกับเขาบ้าง ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะขายออก เพราะว่าผลงานเราว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เรายังอยู่ในช่วงพัฒนา ตามภาษาสาย cos lover นะคะ แต่ว่าพอเห็นคนที่เข้ามาถ่ายรูปด้วยมายืนดูมาซื้อของของเราไปรู้สึกมีกำลังใจมากๆเลยที่อยากจะคอสต่อ แบบว่าเป็นวันที่เรารู้สึกดีในชีวิตของการเป็นเด็กคอสรู้สึกเหมือนมีคนพร้อมที่จะ support เราตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนด้วยการกินฮาจิบังในครั้งนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมกลับบ้าน แต่ว่าเชื่อเถิดนั่งกินตรงนี้อีกครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ